เลือกแฟนรวยๆและแต่งงานกับแฟนที่รวยแล้วท่านจะรวยไปกับแฟนหรือเปล่า แฟนที่รวยมันคือสินส่วนตัว ถ้าแฟนที่รวยของท่านไม่มีรายได้และไม่มีทรัพย์สินใหม่ มันก็ไม่มีสินสมรสนะครับ ไม่มีสินสมรสท่านก็ไม่ได้ส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งนะ ท่านจะได้ก็ต่อเมื่อแฟนเสียชีวิต เสียชีวิตตายไป ท่านในฐานะคู่รักที่จดทะเบียนสมรสก็ได้หนึ่งส่วนในฐานะทายาทคู่สมรสที่จะต้องไปแบ่งกับพ่อแม่และลูกอีกลูกเมียน้อยด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะสำหรับท่านที่คิดว่าจะหาแฟนรวยเพื่อได้สมบัติด้วย น่ากลัวมากเลย ถ้าแฟนท่านทำพินัยกรรมยกให้คนอื่นหมด ท่านไม่ได้อะไรเลยสินสมรสก็ไม่มีสรุปอด คิดดีๆ วางแผนดีๆ มีแผนก่อนมีแผลกับ Sfil เศรษฐลักษมิ์ลองเล่าสู่กันฟังครับ ใครบ้างที่อยากได้แฟนรวย และถ้าแฟนไม่รวยจะเลิกคบเลยไหม ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาดู
Sfil ทนายส่วนตัว มือขวาที่ปรึกษาประจำที่คุณควรมี คุ้มค่ามากกว่าที่คุณคิด ติดต่อรับแผน ขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วน จำนวนจำกัด